ก่อนที่ท่านจะนำสมุนไพรไปใช้ควรศึกษาให้ชัดเจนถึงคุณและโทษก่อนนะคะ ถ้าหากว่าไม่มั่นใจก็ปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือว่าเภสัชกรแผนไทยก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง
สวัสดีค่ะย่าตาจาก Boonta thasa thasa นะคะ วันนี้ย่าจะพามารู้จักกับว่านกาบหอยนะคะ ว่านกาบหอยเขียวนะคะ เป็นสีเขียว ธรรมดาว่านกาบหอยจะเป็นสีม่วงนะคะ ใบสีม่วง แต่อันนี้จะเป็นใบสีเขียวนะคะ
สำหรับว่านกาบหอยสีเขียวนี้ก็มีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะ บางคนก็เรียกว่าว่านกระเป๋าตังค์นะคะ เพราะว่ารูปร่างเขาจะเหมือนกระเป๋าตังก็เหมือนหอยแครงก็เหมือนนะคะ ก็เลยเรียกว่าว่านกระเป๋าตังนะคะ อันนี้เป็นลักษณะดอกของเขานะคะ เป็นเหมือนกระเป๋าตังหรือว่าคล้ายๆกับหอยแครง แล้วก็จะมีดอกสีขาวๆโผล่ออกมานะคะสำหรับว่านตัวนี้ พอแก่เขาก็จะติดเมล็ดนะคะ อันนี้คือลักษณะเมล็ดของเขา แต่ย่าก็ยังไม่เคยเอามาเพาะดูนะคะ ว่าเมล็ดของเขานี่จะเพาะได้หรือเปล่านะคะ เป็นว่านที่มีความสวยงามอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นว่านที่ถือว่าเป็นสิริมงคล นอกจากนั้นยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยนะคะ
สรรพคุณของว่านกาบหอยสีเขียวหรือว่าสีม่วงก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ อันดับแรกเลยก็คือแก้กรดไหลย้อนโดยใช้ใบสดเนี่ย 4-5 ใบต้มรวมกับใบเตยจำนวนเท่าๆกันนะคะ เรานำมาดื่มวันละ 2-3 ครั้งนะคะ ดื่มอยู่ประมาณ 3-4 วันอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นอาการแก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะ หรือว่าถ่ายเป็นเลือดนะ หรือว่ามีอาการฟกช้ำดำเขียวเนื่องจากตกจากที่สูงหรือว่าของแข็งกระทบนะ ก็จะใช้ใบของกาบหอยแครงสีม่วงหรือว่าสีเขียวนี้นะคะ ประมาณ 3 ใบต้มผสมกับน้ำตาลกรวดเล็กน้อย แล้วก็ดื่มกินเลยนะคะ ดื่มทันทีที่มีอาการหรือว่าประสบอุบัติเหตุมานะคะ สำหรับผู้ที่เป็นหวัดนะคะ มีอาการไอนะคะ มีเสมหะปนเลือดนะคะ หรือว่าเลือดกำเดาไหลออกมาเนี่ย หรือบิดเกิดจากเชื้อแบคทีเรียก็ให้ใช้ดอกแห้งนะคะ ประมาณ 20-30 กรัมต้มน้ำดื่มได้เลยนะคะ ถ้าเป็นโรคผิวหนังนะ หรือว่ามีอาการผื่นคันตามผิวหนัง ก็ให้ใช้น้ำที่คั้นจากใบของ ต้นกระเป๋าหรือว่าหอยแครงเขียวนี้นะคะ เอามาทาบริเวณที่เป็นนะ อาการนั้นก็จะทุเลาลงได้นะ
เป็นทั้งไม้ประดับเป็นทั้งสมุนไพรนะคะสำหรับว่านตัวนี้สรรพคุณมากมายมากนะคะ สำหรับวันนี้ย่าก็จะพามาปลูกนะคะ ต้นกาบหอยแครงสีเขียวนะ อันนี้เราก็ไป ตัดเอายอดที่เขายาวที่สุดนะคะ เพื่อที่จะทอนลงมาให้เขาเตี้ยนะคะ เอามาปลูกกัน ดูดินปลูกนะคะ ย่าจะเป็นใบก้ามปู ใบลำไย แล้วก็มีพวกดินนะคะ อันนี้มาคลุกเคล้าผสมกันนะคะ เพื่อที่จะปลูกนะ เราจะยังไม่รดน้ำนะคะ อันนี้เราก็ตัดมาแล้วเราก็ถมเลยนะคะ ถมแล้วก็กดให้แน่นนะ อันนี้ จากนั้นก็รดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะ แล้วก็เอาไปไว้ในที่ร่มรำไรนะคะ อย่าเพิ่งให้ตากแดดจนกว่าเขาจะติดนะคะ ผ่านไปสัก15วันนะ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะคะ วันละครั้ง